สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ บรรยากาศบ่ายนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 11 เมษายนนะครับ ฝนฟ้าคะนองนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ตกอย่างหนักเลยครับ ทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้านะครับ ว่าจะไม่ถ่ายนะครับ แต่ว่าความชุ่มฉ่ำมาเยือนครับ เอาเขาสักหน่อยนะครับ ชุ่มฉ่ำทั่วหล้ามหาสงกรานต์นะครับ ปี 64 นะครับ เมษายนวันที่ 11 นะครับ วันพระนะครับ วันนี้ หลายๆท่านเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ จากภูมิลำเนานะครับ ยังไงก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ระมัดระวังนะครับรถรานะครับ เพื่อนร่วมทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโควิดนะครับ ระบาดระลอกที่ 3 นะครับ มาแรงแซงทุกโค้งจริงๆครับ สายพันธุ์ใหม่นะครับ สายพันธุ์อังกฤษนะครับ หวาดเสียวนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ติดเร็วกว่าสายพันธุ์อู่ฮั่นนะครับ วัคซีนก็ต้านไม่อยู่นะครับ สายพันธุ์ใหม่นะครับ ลำบากกันทั่วหน้านะครับ ตอนนี้ ลมแรงมากเลยครับ ทั้งลมทั้งฝนนะครับ